มีอะไรขีดขีดด้วยนะคะ เห็นไหมเอ่ยอึ๊บอึ๊บโหยยาเมโกะมาโรงเรียนวันแรกก็แสบเลยนะเนี่ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้า อันยอง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์แล้วนะคะ ก็เพื่อนๆพรุ่งนี้คงจะไปเรียนกันแล้วใช่ไหมคะ ก็สู้ๆนะคะ วันนี้นะคะปอก็จะมาเล่นเกมยันเดเระเช่นเคยนะคะ ตอนนี้คือยังไม่มีว่าจะเปลี่ยนเกมเล่นเท่าไหร่เลยนะคะ ทุกคน ปอจะมาเล่นเป็นใครมาดูกันนะคะ บอกเลยว่าคนนี้เนี่ยทุกคนน่าจะแบบว่าคุ้นหน้าคุ้นตาเขาอยู่เหมือนกันนะคะ อืม ปอขอ spoil ก่อนแล้วกันนะคะ ว่าเฮ้ยเป็นเมะเรื่องอะไรนะคะ เป็นเมะที่เกี่ยวกับไพ่นะคะ เฮ้ยคุ้นกันหรือยังนะไปค่ะไปดูกันนะคะ เฮ้ย มาค่ะ มาถึงโรงเรียนแล้วนะคะ เขาคนนี้นะคะเป็นสาวที่ผมยาวค่ะ เออ ผมยาวแล้วก็ผมเนี่ยเป็นสีดำด้วยนะคะ อืม ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะคุ้นกันบ้างหรือเปล่านะคะ งั้นเดี๋ยวปอจะพาทุกคนนะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะคะ ว่าเขาคือใคร เขามีนามที่ชื่อว่ายาเมโกะนะคะ เออ คุ้นไหมน่าจะคุ้นนะ เพราะว่าอนิเมะผู้หญิงคนนี้นะคะ ก็ค่อนข้างดังมากๆเลยนะคะ มีทั้งในเวอร์ชั่นอนิเมะแล้วก็คนเล่นเลยนะคะ มาค่ะหนึ่ง สอง สามและนี่นะคะคือยาเมโกะของเรานะคะ นางเป็นสาวที่ค่อนข้างเก่งในเรื่องของการเล่นไพ่แล้วก็สวยด้วยนะคะทุกคน จริงๆก็เป็นอนิเมะที่จบไปนานแล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังคงแบบว่ามีคนเนี่ยคอสเพลย์น้องอยู่นะคะ และนี่คือปอก็ไปหา โอ ซี นะคะ มาได้แล้วนะคะ สวยไหมจ้าทุกคน คือแบบว่าท่าเดินเนี่ยจะเหมือนกับท่าเดินของสภานักเรียนเลยนะคะ แต่ว่าทีนี้นะคะผมของน้องเนี่ยอาจจะดูแข็งๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามันแบบว่าทะลุหลังเราไปเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ขอแค่ให้เราเนี่ยได้มาเล่นเป็นน้องก็พอนะจ๊ะ คือปอเนี่ยค่อนข้างชอบชุดนักเรียนของน้องนะคะ เพราะว่ามันสวยเนาะ เอกลักษณ์ของน้องคือสีแดงดำค่ะ ก็คือว่าเป็นสาวที่มีดวงตานะคะ เป็นสีแดงค่ะทุกคน ดูซิว่า โอ ซี นี้นะคะจะบั๊กหรือเปล่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวปอจะมาลองดูว่าท่าที่น้องหัวเราะเนี่ยจะเป็นท่าอะไรนะคะ นี่พวกเธอ สวัสดีค่ะ ฉันเป็นนักเรียนใหม่นะคะ ดูสิ เอ่อ ถ้าให้เทียบนะคะ ระหว่างตัวยาเมโกะเนี่ยกับทุกคนในโรงเรียนนะคะ ปอว่าตัวเราเนี่ยสวยกว่านะคะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เหมือนปอจะแอบเห็นนะคะ ตรงแก้มของน้องค่ะ มีอะไรขีดขีดด้วยนะคะ เห็นไหมเอ่ย มันจะเป็นสามขีดเนาะ อุ้ยน่ารักมากๆเลยอ่ะ ชอบน้องเหมือนกันนะเนี่ยเรา แล้วก็ปอเนี่ยค่อนข้างชอบตัวโกงของอนิเมะเรื่องนี้เลยนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองมากๆเลยนะคะ ไปค่ะ ว่าแต่วันนี้เธอจะมาทำอะไรคะเนี่ยวันนี้ฉันก็จะมา สังหารคนยังไงล่ะคะทุกคนแต่ว่าเราต้องไปหาชมรมเข้าก่อนนะคะเดี๋ยวปอจะพาน้องยาเมยาเมโกะนะคะไปเข้าชมรมนักแสดงค่ะเพราะว่าน่าจะเข้ากับน้องเขานะคะทุกคนนี่นี่นี่อยู่ตรงนี้ยังไงล่ะคะโหยดูสิกำลังซ้อมละครกันเลยเหรอคะเนี่ยฉันว่านะถ้าเขาเห็นฉันเนี่ยเขาต้องรับตัวเรานะคะเข้าชมรมแน่นอนค่ะเพราะว่าเราเนี่ยสวยแล้วก็เหมาะสมมากๆเลยนะคะนี่นี่นี่เออพอดีว่าฉันเนี่ยจะมาขออยู่ชมรมด้วยนะคะ หวัดดีจ้ะได้สิจ๊ะหน้าตาแบบเธอเนี่ยก็เหมาะกับชมรมฉันอยู่นะจ๊ะอุ๊ยขอบคุณนะคะ เห็นไหมคะทุกคนว่าเขาเนี่ยจะต้องรับตัวเรานะคะเข้าชมรมอย่างแน่นอนค่ะนี่เป็นยังไงพอเราได้ดอกไม้มาแล้วนะคะโอ้โหโคตรเหมาะกับยาเมโกะเลยนะคะเพราะว่าเราเนี่ยเป็นสาวที่เอกลักษณ์นะคะเป็นสีแดงอยู่แล้วนะคะก็เลยเหมาะมากๆเลยนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะเราก็จะไม่ได้แบบว่ามาแบบอึบอึบอย่างนี้แล้วนะคะเราจะมาใช้เป็นถังน้ำกันบ้างดีกว่านะคะเพราะว่าเราเนี่ยห่างหายจากการใช้ถังน้ำไปนานเนาะเดี๋ยวปอจะไปเอาน้ำในห้องน้ำนะคะเออห้องน้ำมีตรงนี้นะคะหนึ่งฝั่งเนาะอุ๊ยเราลืมไปหารุ่นพี่เลยนะคะเออสวัสดีค่ะได้ข่าวว่าคุณเนี่ยฮอตฮิตที่สุดในโรงเรียนเหรอคะเนี่ยไหนอยากจะรู้จังเลยว่าทำไมถึงแบบว่ามีแต่คนอยากได้นะคะโอ้โห จริงๆก็ไม่แปลกนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยหล่อซะขนาดนี้นะคะแต่ว่าฉันเนี่ยไม่ได้จะมาหาผู้ชายหรอกนะคะวันนี้ฉันจะมาเกเรในโรงเรียนยันเดเละนะจ๊ะทุกคนมาค่ะมาเติมน้ำกันดีกว่านะครับเอ่อก็คือในการที่เราจะถือถังน้ำไปนะคะก็ต้องอย่าให้ใครเห็นเชียวล่ะนะคะเดี๋ยวเขาจะสงสัยเราได้นะคะทุกคนเป็นไงสเต็ปปอโคตรจูกเลยไหมล่ะคะเออ เราจะทำการเติมน้ำอุ๊ยมีคนเดินมาว่ะ โอเคงั้นเอาเป็นตอนนี้อืมเรียบร้อยครับผมเราเติมน้ำไปแล้วนะคะแล้วก็สิ่งที่เราต้องมีคือได้ค่ะนี่ก็คืออยู่ในห้องนี้เลยนะคะฮ่าฮ่าฉันขอยืมได้หน่อยแล้วกันนะคะสุดหล่อแล้วเราก็ต้องมีอืมสกอตเทปปะใช่ แล้วก็ต้องมีคัตเตอร์ด้วยค่ะ เอาไว้ตัดได้นะคะ ก็คือมันดูสมจริงมากขึ้นนะคะ ทุกคนจะบอกให้ แล้วก็ที่ปอเคยถามว่าทำไมถุงดำใช้ไม่ได้ใช่ปะ คือปอเนี่ยเพิ่งรู้ว่าเราต้องเอาไปคาบก่อนเว้ย ถึงจะใช้ได้ อันนี้คือแบบว่าว้าวมากๆเลยนะคะ เออ ก็ถือว่าดีนะคะ ทำให้เกมเนี่ยมันเล่นยากขึ้นเนาะทุกคน แล้ววันนี้ล่ะเหยื่อของเราจะเป็นใครดีล่ะคะเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวปอจะเอามาดักไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะ คือคิดว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะมีคนเดินมาแน่ๆล่ะค่ะทุกคน เออ สิ่งสุดท้ายคือแบตเตอรี่นะคะ แต่ว่าเราเนี่ยจะเดินถือมาเฉยๆไม่ได้เลยนะคะ เราต้องเอากระเป๋าเนี่ยมาสะพายด้วยนะคะ โหย ยาเมโกะมาโรงเรียนวันแรกก็แสบเลยนะเนี่ย โอ้ยก็นิดนึงเลยค่ะ จริงๆแล้วนะคะ ถ้าเป็นในตามอนิเมะเนาะ ยาเมโกะเนี่ยจะเป็นสาวที่ค่อนข้างเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าพอมาอยู่ในยันเดเระเนี่ยคือแบบเปลี่ยนคนเลยนะคะทุกคน <laughs> มาค่ะ เราได้ไฟมาแล้วนะคะ เราได้ไฟฟ้ามาแล้วนะคะ อืม ไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะทำสำเร็จหรือเปล่านะ แต่คิดว่ายังไงก็ต้องสำเร็จแน่นอนนะคะ โอ้โห ไม่ทันนะ เราดักสองคนนี้ไม่ทันนะคะ เฮ้ย ไม่เป็นไร เดินไปดักได้อยู่ เขาไม่น่าจะเห็นเราหรอกมั้งคะ มาตรงนี้มาตรงนี้ ตรงนี้แหละต้องได้แน่ๆเลย อือทำการขึงรอแล้วค่ะทุกคน ฮ่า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 คอยดูนะ อ้าว ไอเราก็นึกว่าเขาจะเดินเลี้ยวขวา แต่ไม่ค่ะ เขาเดินเลี้ยวซ้ายไปนะคะ งั้นเดี๋ยวปอจะมาลองเร่งเวลาดูแล้วกันนะคะ สองคนนี้นะคะกำลังหาแหวนนะคะทุกคน เฮ้ย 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 เอ้า เออ เรียบร้อยทุกคน แล้วก็ฆ่าคนนี้อีกทีหนึ่ง เพราะว่าเขาเนี่ยเห็นว่าเราทำอะไรนะคะ หือเรียบร้อย ได้หนึ่งควบสองเลยค่ะ หูยยาเมโกะ เธอนี่มันช่างโหดร้ายอะไรขนาดนี้นะคะเนี่ย เออ โอเค มา เดี๋ยวปอจะมาลองหัวเราะดูนะคะ อ๋อ ก็คือเป็นท่าหัวเราะปกติเลยนะคะ ก็เหมาะอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ยท่าหัวเราะอันนี้นะคะ เอาล่ะ ยามาโกะ ทีนี้เธอต้องรีบไปจัดการตัวเองก่อนนะ อันนี้คือเป็นชุดที่ยาเมโกะนะคะ ใส่อาบน้ำค่ะ เป็นยังไงคะทุกคน เซ็กซี่ไหมจ๊ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วแบบนี้เนี่ยเราจะมีเสื้อผ้าใส่เหรอคะเนี่ยไม่รู้สิมาดูกันนะคะเอ้าก็คือเราไม่ได้ใส่ชุดนักเรียนตัวเดิมแล้วอะแล้วก็สีตาของตัวยาเมโกะนะคะคือเปลี่ยนไปค่ะเป็นสีดำแทนเลยนะคะและนี่คือผลงานของน้องยาเมโกะของเราในวันนี้เป็นยังไงทุกคนพอได้อยู่ไหมเอาละค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการมาเล่นเป็นยาเมโกะในเกมยันเดเรนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าปอจะมาเล่นเป็นใครก็ฝากติดตามด้วยนะคะวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะทุกคนบ๊ายบาย ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน